สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน มาเราจะ ปลูกมะละกอครับ ฝนตกครับฝนตกลิ้น มะละกอไปปลูก คัดต้นมะละกอไปปลูกก่อน นี่ครับ นี่มะละกอภูเหล็กไฟครับโตแล้ว คัดไปปลูกเลยครับ คัดเอาต้นใหญ่ก่อน นี่ครับสวยๆเลยนะครับ โอ้ยล้มล้มล้ม โอ้ยล้มล้ม ต้นละ หนึ่งสองสามสี่ สี่ต้นครับ เนาะ ห้าต้น อันนี้ฝาแฝดเลยครับห้าต้น อ่าหก นี่ครับเอาหกก่อน แล้วไปครับ ปลูกหกต้นก่อน หกหลุม หลังบ้านครับหลังบ้าน ปลูกหลังบ้านฝนตกครับ ไม่ได้ทำอะไรก็นะครับว่าจะไปกรีดยางกลางวัน เตรียมหลุมมาเรียบร้อยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าครับ ห้าต้น นี่ครับ มาปลูกมะละกอภูเหล็กไฟกันครับ ตอนนี้ ปลูกห้าต้นลองดูก่อน ใส่ปุ๋ยคอกครับ ลองก้นหลุม ปุ๋ยคอกครับ ไปเอามีดก่อนนะครับ มาตัดถุงก่อน เอามีดก่อน ตัดหลุมก่อน นี่นะครับ นี่เพาะเองครับมะละกอต้นนี้นะครับมันหวานฉ่ำๆนะครับ ลงไปแล้วครับปลูกแล้ว นี่ครับ สวย นี่ครับ ต้นนี้ครับ ฝนตกนะครับผมก็เลยปลูก ติดเลยนะ แบบนี้น่าจะติดเลยครับ น่าจะติดครับแล้วก็ภูเหล็กไฟนะครับนี่ เหยียบให้แน่น นะครับเนี่ย ปลูกหลังบ้านนะครับเนี่ย มาต้นนี้ครับ ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอก เลยครับนี่ต้นนี้ครับ สวยมากนะครับนี่ เพาะเองครับ รากแน่นมากครับนี่พอดีเลยนะ เดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยคอกมาใส่ครับให้ติดก่อน นะครับ นี่คือมะละกอภูเหล็กไฟ หวานฉ่ำนะครับมะละกอนี่ ส่งขายได้เลยนะครับถ้าเป็นลูกนะ ถ้าโตนี่ รับประกันความหวาน ความอร่อยครับ ใส่ คอกลงไป คนเล็กน้อยให้เข้ากัน มาครับ มีอยู่ห้าต้น ห้าหลุมที่ได้หญ้าไว้ เดี๋ยวค่อยๆปลูกไปครับ นี่ เป็นแจ่มเลยครับนี่ แจ่มนะครับ ก็น่าจะได้สักประมาณร้อยต้นครับ จะปลูกสักร้อยต้นนะครับ เหยียบให้แน่นครับ เดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ย ติดก่อน มาครับ ตัวนี้เป็นคู่กันเลยสองครับ ไม่กล้าแยกออก เดี๋ยวกลัวมันตุย <coughs> ปลูกคู่คู่กันเลยครับสอง โอ้ย ฝนตกพรำๆครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้กรีดยางไหม โอ้ย เหยียบให้แน่นก่อน อันนี้เพาะเองครับ ที่กบผม เก็บเมล็ดไว้แล้วเพาะเองครับ โอ้ย ใส่ปุ๋ยคอกลงไป สวัสดีพี่ท่านนะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้า ไดหญ้าทั้งหมดครับ เพิ่งเอาเครื่องตัดหญ้าตัดหญ้ามาเมื่อวานนี้ สวน บ้านสวน เหยียบให้แน่นครับ เอาละเหลืออีก ต้นหนึ่ง มาเยอะเกินไปนะ เดี๋ยว ไดหญ้าออกก่อนนะครับ ปลูกอีก อีกต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยๆปลูกไปครับ เดี๋ยวต้องไดหญ้าซะก่อน เดี๋ยวค่อยปลูกไปเรื่อยๆ นี่ เอาตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้ครับ กะเอาครับไม่ได้ กะประมาณห่างกันสองเมตรครับ ไป กะสองสองเมตร ความห่าง เมตรสองเมตรนี่แหละ โอเคครับได้แล้วนะ อันนี้แฝดเลยนะครับนี่ แฝดเลย เหยียบให้แน่นครับ เดี๋ยวปุ๋ยคอกมาใส่ครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ก็ สวัสดีพี่ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่ นี่ครับ อยู่หลังบ้าน แล้วต้นชมพู่ครับ นี่ครับมะละกอต้นใหญ่นะครับมีต้นเดียวนี่แหละ กำลังครับติดลูกอยู่ ชะอมครับ ตัดแป๊บเดียวขึ้นอีกแล้วครับเต็มอยู่ นี่ครับตัดบ่อยๆก็ มันจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ต้นชมพู มีแมลงเจาะครับ นะปลูกเรียบร้อย นี่ครับ หกหลุม นี่ ก็ได้ได้หญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ใน กะเพรา บุรพาครับบุรพา นี่ได้หญ้าแล้วก็ต้นโตมีสองต้นอันนี้คนละพันนะครับ นี่ก็อีกพันหนึ่ง ฟักทองก็เลื้อยครับ ปลูก นี่อีกนี้อีกพันหนึ่งลูกยาว ใบมะรุมปลูกไว้นะครับ นี่อันนี้หลังบ้าน นี่ครับ กำลังติดลูกครับ กำลังติดลูกด้วยครับ มะละกอภูเหล็กไฟ ร้อน สวัสดีนะครับ เหลืออีกหลายต้นอยู่ครับนี่ เอาเครื่องตัดหญ้ามาแล้วเดี๋ยวตัดหญ้า นี่ฟักทองกำลังเลื้อยขึ้นครับนี่ กำลังงามครับ เดี๋ยวตัดหญ้าอยู่ นี่ครับนี่ กำลังเลื้อยทำค้างขึ้นแล้วครับนี่ มีต้นนี้เราใหญ่ใหญ่ที่สุดนะครับ มันจะได้อยู่ ติดลูกนะครับ ตัวนี้กับตัวเพาะทีหลัง กำลังงามครับเนี่ยมะละกอภูเหล็กไฟครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเอาลง ลงแปลง ลงหลุมอยู่ครับ แยกออกมาเพราะว่า มันแออัดแล้วมันต้นมันเล็กครับเนี่ย แยกออกมา ตัดหญ้าแล้วครับหน้าบ้าน <laughs> แต่ ถนนนี่เละครับ หน้าบ้าน มะม่วงก็ยังอยู่ครับ ส่วนบวบนะครับส่วนบวบขึ้นค้างนะครับนี่ ขึ้นต้นมะม่วงครับจะได้เก็บลูกอยู่ครับเก็บยอดอยู่ ที่ผมปลูกใส่เสาแสลมนี่ก็ลมพัดพังอีกแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะตัดหญ้าทำความสะอาดบ้านอีกอยู่ เพราะฝนตกหญ้าขึ้นเร็วมากครับ เต็มเลยครับสวนของหวาน นะครับไม่มีเวลา <laughs> เข้าแต่สวน คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ